โอ้โหพี่น้องเช้านี้จะลายตากันหรือเปล่าเนี่ย ดูฮะ ดอกพุดสามสีดูสิมัน ดกพลูจนแทบจะ กลมกลืนกันไปหมดเลยทั้ง ดอกทั้งใบนะ กลิ่นหอมมากๆเลย ใบก็สีสวยด้วยออกสีทองทองนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันทำงานวันแรกอือหือ หยุดยาวกันจน แทบจะลืมที่ทำงานเลยนะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบ อืม ไม่ใช่ไปชาร์จแบตฮะเหมือนไปปล่อยพลัง หมด จนขี้เกียจจะทำงานแล้ว แล้วไปทำงานอีกสองวัน ก็ต้องหยุดอีกอือหือ แหม อ่ะยังไงก็ต้องเอากันหน่อยนะ อีกสองวันนะทำงานกัน หลังจากที่ ได้ไป จับจ่ายใช้สอยไปใช้เงินนะ โอ้โหตั้งหกวัน ไม่น่าเชื่อว่า เราจะมีเวลาวันหยุดกันอะไรกันขนาดนั้นนะ สี่วันห้าวันนี่ก็ถือว่าหนักแล้วนี่หกวัน ก็น้าเล็กก็ไม่ได้ไปไหนอะไรมากมายนะ เข้าเวรบ้าง ไป งานบวชเพื่อนลูกเพื่อนที่ราชบุรีนะก็ได้ไป เที่ยว นะ จับจ่ายใช้สอยก็ไม่ได้ใช้สอยอะไรหรอกก็ไปคือไปเที่ยวและถ่ายทำ YouTube นะพาเที่ยวที่อัมพวาแล้วก็ดอนหวาย นะ ก็ถือว่า เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะ แล้ว กลับมาเข้าเวรอีกหนึ่งวันแล้วก็ วันก่อนก็ไปที่ ระยองนะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้แต่ว่าไม่เคยไป ตรง พระเจดีย์กลางน้ำนะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าสนใจนะสำหรับคนที่รักธรรมชาติชอบความร่มรื่นของธรรมชาติเนี่ยนะ โดยเฉพาะสะพานเขาเนี่ยนะข้ามแม่น้ำเป็นสะพานไม้โอ้โหเราไม่ต้องไปไกลถึง <laughs> สะพานมอญเลยฮะนะ อยู่ที่นี่เราก็มีนะที่ระยองเนี่ย โอ้โหสะพานไม้สูงมาก นะ ข้ามแม่น้ำก็ เป็น ปากน้ำระยอง นะ สองฝากฝั่งก็จะเป็น ป่าโกงกาง หรือว่าป่าชายเลน ธรรมชาติสวยงามฮะ แล้วพระเจดีย์ก็อยู่ เป็นเกาะอยู่กลางน้ำ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เลยนะก็ถือว่าเป็น พระเจดีย์ที่แบบ เก่าแก่มากๆนะ ตั้งแต่ ยุคของเจ้าเมืองระยองโอ้โห ไกลมากเลย นะที่ ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหก ก็เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย สร้างตั้งแต่สมัยนู้น สำหรับไอ้ ลักษณะมันก็คล้ายๆกับ เจดีย์ของทาง พม่า นะ เห็นคล้ายๆแบบนั้นนะ ในความรู้สึกของน้าเล็ก บรรยากาศดีร่มรื่นฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปล่องเรือมันก็จะมีล่องเรือเหมือนกันนะฮะ ล่องเรือ ชมบรรยากาศ นะ คนละสี่สิบบาทเอง นะ รอบเกาะนะสี่สิบบาท แต่ถ้าใครจะเหมาลำไป ชม รอบๆมันก็มีฮะเหมาลำก็สามร้อย นะ สามร้อยหรือหกร้อยนี่แหละนะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวมีโอกาสน้าเล็กจะไป รีวิวให้ดูไปถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวต้องหาโอกาสดีๆ ไอ้บน สะพานไม้เนี่ยก็กว้างนะ ก็สามารถที่จะ แบบว่ารถเข็นนะนะ ก็น่าจะเข็นได้นะ พื้นเรียบพื้นกว้าง ประมาณสัก สองเมตรอะนะ และค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงไม้เขาดีนะ นะ ได้สร้างได้มาตรฐานดีฮะ โอ้แล้วก็เดินไกลเดินรอบแม่น้ำเลยนะแต่น้าเล็กไปไม่หมดหรอกนะเพราะว่า มันไกลมาก คือเวลาเราไม่เพียงพอ นะงั้นใครสนใจก็ลองแวะไปดูนะ มัน เขาเปิดตั้งแต่ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ ค่าใช้จ่ายไม่มีฮะฟรีเนี่ย ฟรีซะด้วยนะเพราะฉะนั้น ใครที่หาข้าวหาของไปกินหรือว่าไปปิกนิกเนี่ยดีเลย นะแต่ร้านค้าแถวนั้นก็พอมีฮะ มีขายลูกชิ้นขาย ขนมขายกาแฟมีฮะมี นะ มาม่ายังมีเลย คนก็ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยหนาแน่นเพราะฉะนั้นที่จอดรถก็ น่าจะเพียงพอนะ จอดได้เป็นสิบคันแหละนะ ก็อยู่ในตัวเมืองระยองนี่เองนะ ไม่ได้ไกลอะไรนักหนา งั้นใครที่มีโอกาสได้ เที่ยวพักผ่อนก็อย่าลืมฮะเนี่ย อีกหนึ่งแห่ง น่าสนใจ อ่ะวันนี้ก็ มาจิบกาแฟ แล้วก็ เล่าประสบการณ์ที่ได้ไป เที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนะก็ ถือว่าสนุกสนาน อิ่มบุญไปด้วยนะไปงานบวชเขานะ นะเช้านี้ก็นี่มาชมดอกไม้สวยๆ ดอกพุดสามสีนี่ปลูกไว้หลายปีแล้วฮะนะ เลยเป็นพุ่มใหญ่ นะครับเป็นไม้ทรงพุ่ม ช่วงนี้ อาจจะแล้งนะก็ทำให้ใบของเขาเนี่ยออกสีทองทอง นะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยเห็นไหม สีทองทองแบบนี้ เนี่ยมันแดดร้อนจัดแดดแรงนะ แต่ถ้าฝนตกชุกเมื่อไหร่ดินชุ่มเมื่อไหร่ก็ ออกใบสีเขียวพืชเต็มหมดแหละ เนี่ย ไม้นี้ก็น่าสนใจน่าปลูก นะใครที่ชอบความหอมชอบอ่าเป็นไม้มงคลด้วยนะ พุดสามสี อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะเล็กก็พามาจิบกาแฟชมธรรมชาติกันนะ สบายๆกัน อ่ะวันเริ่มงานนะนะไปทำงานกัน